สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับเตารีด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นนะครับเตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับ เนื้อนวะบล็อกทองคำนะครับแล้วก็ผิวพระเนี่ย สวยมากนะครับดุดันมีเสน่ห์ เข้มขลังมากๆนะครับสำหรับองค์นี้ไม่ได้เจอพระแบบ จี๊ดจี๊ดเข้มขลังนะครับแบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับ พระนี้เข้มขลังจริงๆนะครับ เบบบับเลยนะครับ จี๊ดจ๊าด สวยมากๆนะครับองค์นี้ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้า นี่นะครับ เจตนาในการสร้างพระนั้นนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างนั้นดีมากๆนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับผม โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดไทรขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างนะครับ พระองค์นี้นะครับรุ่นนี้นั้นนะครับปลุกเสกถึงสามวันสามคืนนะครับ ที่วัดช้างให้พิธีใหญ่จริงนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับของพระรุ่นนี้นะครับ ก็เนื้อที่สร้างนะครับจะมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาคนะครับแล้วก็เนื้อทองคำนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อนะครับสี่พิมพ์นะครับคือพิมพ์เล็กพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่ A แบบนี้แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับผม อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ A แล้วได้บล็อกล่ำบล็อกทองคำด้วยนะครับความล่ำของพระนี่แบบบึบบับมากนะครับ พระล่ำสวย นะครับจัดๆเลยนะครับจมูกสวยปิ้งเลยนะครับองค์นี้หล่อเต็มเปี้ย ผิวแบบแก่นาคละเลื่อละเลื่อม่วงม่วงนะครับ พระสวยจัดๆเลยนะครับองค์นี้ องค์นี้ผมชอบส่วนตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับ นวะโลหะนี่ก็ใส่เงินใส่ทองคำนะครับใส่นาคนะครับก็โลหะเก้าชนิดนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยยังได้ทำการผสมเหล็กน้ำพีนะครับซึ่งเป็นของทนสิทธิ์ลงไปด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้เนื้อหานั้นเข้มขลัง มากๆนะครับ ของทนสิทธิ์นะครับนวะด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ชมนะครับคราวนี้สวยจริงๆนะครับ ล่ำบึบเลยนะครับ ผิวแบบ เข้มๆนะครับ พระอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เอ บล็อกทองคำนะครับ หน้าพระนั้นจะใหญ่นะครับ หน้าพระจะใหญ่ ใหญ่กลมเลยนะครับ สวยงามนะครับเป็นพิมพ์เดียวกับเนื้อทองคำนะครับเขาถึงเรียกว่า บล็อกทองคำนั่นเองนะครับดูแขนใหญ่นะครับลำตัวล่ำตันๆริ้วจีวรจะไม่แฟบนะครับ บัวเด้งทุกเม็ด แล้วผิวพระเนี่ยมีละเลื่อนะครับแก่นาคที่ผิวแล้วก็มีแบบ ม่วงม่วงเงินเงินนะครับ ตรงนี้นี่ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนาคเยอะๆนะครับ จี๊ดจ๊าดมาก เป็นบล็อกทองคำนะครับ จมูกโด่งเปี้ยวเลยนะครับ ผิวสวยจริงนะครับองค์นี้ อยากจะไปเลี่ยมทองมาให้ดูเลยนะครับแล้วโค้ดนี่ตอกได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับ ตำหนิเบสิกนะครับผมตำหนิเบสิก หลุมนะครับตรงนี้ที่สองนาฬิกาชัดมากนะครับเส้นขีดขนาดพื้นโลก สี่ห้า เส้นตรงนี้นะครับ เมื่อเอียงมานะครับเราจะเห็นสองเส้นตรงนี้ เนื้อนวะจะต่อโค้ดเถาะมหาพรหมด้านล่างนะครับยี่สิบแปดธันวาวัดช้างให้หลวงพ่อทวดนะครับ ครั้งนี้ผิวปี๊ดนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ที่ตามหาแบบสวยแพงแรงจบหาองค์เดียวแฝงแล้วอยู่นะครับองค์นี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปึ๊ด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  ตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาตัดช่อเสร็จจะแต่งด้วยหินเจียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้แนวนอนแนวทะแยงไปทะแยงมานั้นได้หมดนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่ว่าจะต้องมีรอยแต่งแค่นั้นพอนะครับ มันอยู่ที่จังหวะช่างนะครับว่าช่างเนี่ยเขา เอ่อ หยิบมาแต่งแบบไหนนะครับตรงหน้าผาก หน้าผากนะครับ มีเนื้อเกินทุกองค์ เนี่ยผิวแก่หน้าขึ้นมาเห็นไหมครับ คราวนี้ผิวจะแบบเข้มๆขังๆนะครับ ตรงหน้าอก นาคแดงเลยนะครับริ้วจีวรนาคแดงขึ้น มือประสานสวยงาม เล็บหักคมชัดนะครับแขนล่ำ เส้นคอชัดนะครับไม่มีลาน ริ้วจีวรนะครับ เม็ดบัวเต็มเต็มเด้งเด้งทุกเม็ดแดงแดงขึ้นนะครับนี่เนื้อเข้มจริงนะครับองค์นี้ พระแบบแห้งสวยจัดนะครับ ที่ผิว นี่นะครับ ผิวแก่หน้า ละลายเรื่อยๆนะครับบล็อกทองคำอันนี้เป็นเงินนะครับกระแสเงิน ฟึบ หน้าขึ้นนะครับ ปี๊ดนะครับ ด้านข้างหล่อเต็ม หล่อเต็มนะครับผิวจี๊ดจริงนะครับองค์นี้ผิวจี๊ดมาก ขึ้นไฟมากนะครับแต่ว่าผิวตัวจริงก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าสวยที่ไฟอย่างเดียว ดูตรงโค้ดเถาะมหาพรหมนะครับ ตอกได้ชัดนะครับเถาะมหาพรหมตอกได้ชัดมาก ยี่สิบแปด ธันวาสามเก้า วัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวด ตอกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเส้นขีดขนานพื้นโลกสี่ห้าเส้น เห็นไหมครับว่าผิวสวยมากนะครับองค์นี้ หลุมที่สองนาฬิกาเนี่ยมีแดงๆเกล็ดๆขึ้นเต็มไปหมดนะครับ นวะแต่ละองค์จะไม่มีความเหมือนกันนะครับจะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะได้แบบไหนมานะครับ นี้แบบ ดูนะครับให้เพื่อนๆพี่ดูจี๊ดจ๊าดมาก ถ้าแบบท่านใดหาสวยๆนะครับไว้ขึ้นคอปีใหม่นี้นะครับแบบสวยแพงแรงจบนะครับองค์นี้คือคำตอบของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมนั้นเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับผม สามหมื่น บาทนะครับสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับผม ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับรองว่าองค์นี้นั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผม จะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ